เอศักดาคม เขาค้อวันวานรีสอร์ท 2511 มังกี้ไดเรก
ขอบคุณค่ะสปอนเซอร์
ขอบคุณครับสปอนเซอร์ใครอยากจะสนับสนุนรายการเรานะก็โทรเข้ามาได้เลยที่เบอร์นี้นะฮะมีเขาเรียกอะไรนะมีโปรโมชั่น
แพ็กเกจ
แพ็กเกจดีๆให้คุณได้เลือกสนับสนุนเราด้วย
ถูกต้อง
และการสนับสนุนเรานี่เอานะผมไม่รู้นะว่าได้บุญหรือเปล่า
ใช่ครับ ช่วยกันหน่อย ใช่
ถือว่าได้บุญนะ
ก็ได้บุญสิเพราะสนับสนุนเราแล้วเราเป็นการช่วยคนอื่นต่อไปด้วย
เพราะว่าทุกเคสที่เรามาช่วยเหลือเนี่ยเราไม่ได้เก็บเงินใครสักบาทหนึ่งถ้าใครไปแอบอ้างว่าเก็บเงินนะ
ใช่ แค่ ไม่ใช่
ไม่ใช่รายการเรานะ
ถูกต้อง
เพราะนั้นสนับสนุนเรา ได้ของดีแน่นอน
จ้ะ
พร้อมคุณเอศักดาคมครับใช่
พี่เอนี่เขามีของดีสะสมไว้ในตัวตอนนี้ชีวิตก็ดีดี
ถูกต้องครับ ใช่แล้ว
มีทั้งมีดหมอ
มีดหมอตะกรุดเบี้ยแก้
ครับ
พายงผ้ายันมีหมดสายเมตตาแม้แต่กระทั่งพระสมเด็จก็มี
ฮะ อุ้ยจริงป่ะ
ถ้าใครจะเล่นของใหญ่มีครับ
เฮ้ยจริงเหรอ ลดมาก
เขาจัดได้หมดนะ
จัดให้หมดเลย
แล้วที่สำคัญนะฮะไม่แท้ยินดีคืนเงินเต็มจำนวนนี่เขามีนี่แม่ศรีราจันทร์
ใช่
ใช่หนูชอบมาก
ฉ่ำมากช่วงนี้ฉ่ำ
ครับผม
ช่วงนี้ฉ่ำมาก
แล้วก็อย่าลืมไปติดตามช่องเอศักดาคมใน YouTube มีรายการชื่อส่องอย่างเซียนด้วย
ถูกต้องจะได้ไม่โดนเขาหลอกขอขอบคุณเขาค้อวันวานรีสอร์ท2511ค่ะ
นี่เลยครับโดมใกล้หน้าหนาวแล้วคุณต้องรีบจองนะฮะเพราะว่าเขาเต็มหมด
ใช่แล้วครับ
บรรยากาศดี
นะ ช่วงนี้ต้องรีบจองเลยหน้าโดม
ไม่ต้องกลัวว่าจะลำบากอะไรค่ะเพราะว่าในโดมเนี่ยมีแอร์มีตู้
ใช่
มีแอร์มีตู้เย็นทีวี
เย็นมีครบทุกอย่างเลย
ครับผม
มี
ทุก
มีอาหารอร่อยมีดนตรีไพเราะแล้วก็มีสถานที่นอนที่สวยงามอากาศดีๆ
หรือว่าลูกค้าที่เป็นหมู่คณะที่จะสัมมนาก็ได้เหมือนกัน
มีห้องสัมมนาด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นนะลองโทรเข้าไปติดต่อได้เลยหรือเข้าไปติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะได้ที่
ถูกต้องค่ะ
Facebook เขาค้อวันวารีสอร์ท
เขาค้อวันวานรีสอร์ท 2511
2511 ครับผม
ขอขอบคุณมังกี้ไดเรกครับ
เครื่องใช้ภายในบ้านมหัศจรรย์มหัศจรรย์นะนึกถึงมังกี้ไดเรกเลยใครที่เคยมาดูเราเนี่ยจะรู้ว่าอาจารย์เต้ทำท่าอะไรอันนี้เป็นค่าเขย่าไม้ม็อบ
ใช่แล้วครับ ใช่
กระทุ้งไหมม็อบ
กระทุ้งไม้ม็อบ
กระทุงไม้ม็อบใครที่มีแม่บ้านแบบสายโหดตึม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 โป๊ะไม้ม็อบพัง
ใช่ ประเภทต้องปลุกเจ้าของบ้านทุกเช้า ใช่
ถูกปะคุณต้องหามังกี้ไดเรกไปใช้เลยทุบเท่าไหร่ก็ยังไม่พังเพราะฉะนั้นอยากได้ของดีนึกถึงมังกี้ไดเรกเลยครับผม
อ๋อ ขอขอบคุณอ้าปากค้างสตูดิโอค่ะ
ใครอยากทำวิดีโอ presentation ตอนนี้เนี่ยกำลังจะสิ้นปีแล้วไม่ว่าจะออกบูธเป็นวิดีโอหรือจะทำ
อ่า
organizer
ครับผม
ก็ได้เหมือนกัน
บอกอ้าปากค้างสตูดิโอเลยฮะจัดให้คุณได้หมดโทรมาหาเราสิอ้าปากค้างสตูดิโอ มีทางขึ้นด้านหลังนี้ก็คือเป็นจุดที่แบ่งห้องให้เช่า
ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ถูกต้องค่ะคนเช่าจะขึ้นทางด้านนี้ใช่ค่ะ
อ๋อคุณค่าจากทางนี้
เข้าประตูนี้ข้างบนนี้เนี่ยเป็นห้องที่ เคยแบ่งให้คนเช่าแล้วถ้าเราจะขึ้นประตูนี้
ไม่ค่ะ
ไม่ประตูนี้
ประตูนี้จะเป็นชั้นลอยก่อน แล้วก็ขึ้นไปเป็นชั้นห้องพักของเขา
ผมขอเข้าไปชั้นนี้ก่อนแล้วกันไปครับ
อ๋อ อะไรค่ะพี่เจ
อุ้ยนี่หันไปเห็นสองรอบเลยนะ
ใคร
ผู้ชายเสื้อสีขาว
แปะ
ไม่นี่วัยรุ่นว่ะ
อ๋อเหรอไม่รู้แล้ว วัยรุ่นไม่รู้แล้ว ผิวขาวไหม
ขาว
งั้นใช่อีคนที่มัน กวนตีนหนูไหม
แต่นี่ไม่แก่นะ
ก็คือคนที่เอามือมาปัดที่หนูบอกครั้งแรกเลยที่หนูบอกมึงอย่าเล่นอย่างนี้นะ จำได้ไหม ใช่คนนี้ไหม
หันไปครั้งแรกก็คิดว่าเงา ปึ้งแต่ตกใจ
หัวหลิมปะ
แต่ผมสั้นอ่ะ
ผมสั้นเกรียนๆกลมกลมๆปะ
นั่นแหละ ตอนที่เรากำลังจะขึ้นตรงเนี้ยแล้วผมก็จะหันไปอย่างนี้ปึ้งแล้วผมเห็น เหมือนมีผู้ชายคนหนึ่งยืนจ้องผมอยู่ ซึ่งมันไม่น่าจะเป็นมนุษย์เพราะว่ามันมีแรงอาฆาตบางอย่างอยู่ แล้วมองมาเราก็ตกใจเราเลยหันกลับไปอีกรอบหนึ่ง ใช่เลย นี่คนยังลุกอยู่เลยนี่
ผู้ชายผิวขาว
ผิวขาว
เพราะฉะนั้นหนูคาดหวังนะคะต้องมีผู้ชายผิวสองสีอีกคนหนึ่งอยู่ชั้น3
คุณได้ภาพอะไรบางอย่างมา
เพราะหนูได้ทราบว่าเป็นผู้ชายขาวกับผู้ชายผิวสองสีทะเลาะกัน เรื่องผู้หญิงคนหนึ่ง แล้วคือเหมือนแบบมาจากที่เดียวกันอะแต่ว่ามาแพลกกันเพราะ แต่มาแคกกันเพราะว่าเรื่องผู้หญิงคนนี้และสุดท้ายแล้วก็จบเรื่องด้วยการที่ผู้หญิงคนนี้ไป
แต่ที่นี่ระหว่างที่เราเปิดเช่าไม่มีใครตายนะ
ไม่มีค่ะ
อาจารย์เต้ ผู้หญิงคนที่คุณเห็นสวยไหม
ไม่กระเซิง
กระเซิงเหรอ คุณเห็นอะไรคุณบอกมาเลย
ไอ้เงาแวบๆเมื่อกี้เงาแวบๆเป็นผู้ชายผิวคล้ำ
ผู้ชายผิวคล้ำ
เมื่ออะไรที่หนูไม่ชอบเขาจะพยายามทำทั้งหมดเช่น
อ่าฮะ
การแวบการวิ่งการอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ซึ่งหนูจะไม่ชอบแบบผีประเภทอย่างเงี้ย มันวัดระยะไม่ถูกอ่ะเหมือนเวลาพี่จะเห็นแมงสาบนึกออกป่ะ
อืม อืม
แล้วมันแบบมันจะบินไม่บินเออใช่มันเป็นประมาณนั้นไง
ไม่รู้ว่ามันจะบินหรือไม่บิน อ่า คือมันก็พร้อมจู่โจมอย่างเงี้ยเหรอ
เออแล้วหนูก็แบบ ไม่ชอบเลยโกรธแบบโกรธวิญญาณพวกนี้มากเลย
เคยคิดไหมว่าโอ้โหในบ้านอยู่มา30 ปี
แต่ไม่เยอะนะหนูบอกเลยว่าไม่เยอะนะมีหลักๆเลยแค่3ตัวเนี้ยเท่านั้นแต่คนที่น่าสงสารที่สุดอะ คือเสียงของผู้หญิง
ข้างบน
เป็นเสียงของผู้หญิงคนหนึ่งที่แบบ ตลอด
เคยได้ยินไหม
ไม่เคยถ้าผู้หญิงไม่เคย
ไม่เคยเลย เอาแล้วครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นที่ ซอย
ไม่ชั้น2ก่อนเป็นชั้นของพวกพี่เขาเอง
ชั้นสองเป็นห้อง ชั้นที่เมย์กับคุณแม่คุณพ่อนอน
ที่นี่
โอเค ขอหนึ่งเสียงขอหนึ่งเสียง สักปุกสักปักสักตึมสักเคาะกระทืบอะไรมาก็ได้มา
หนึ่งบทเพลง
ขอหนึ่งเสียงขอหนึ่งเสียง อันนี้คือห้องที่เรานอนกันแล้วนะ
เป็นชั้นที่นอนค่ะแต่ห้องก็คือจะเป็นประตูแรก
โอเค
ค่ะ
นี่ห้องใคร
ไม่มีค่ะเป็นห้องแต่งตัว
เคยเจอในห้องไหม
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยเจอ
ไม่เคยแต่ว่าเคยเจอแค่หน้าห้องนี้
หน้าห้องใครนี่
เมื่อก่อนเป็นน้องชายนอนห้องนี้
อ่าฮะ
ค่ะจะเจอ
ผู้หญิงผู้ชาย
เป็นแค่มือ
มือว่าคุณจะพูดอะไร
น้องชายรูปร่างยังไงคะขอรูปร่างหน้าตาคือถ้าสมมติว่าใกล้เคียงกับ
ผอม
สิ่งที่คุณเห็นคุณเห็นอะไรคุณพูดก่อน
คือเป็นผู้ชายผิวขาว ที่แบบว่า อวบๆหน่อย
อวบด้วย
ไม่จะเรียกอวบดีไหมอ่ะก็เหมือนอาจจะกล้ามเหมือนมีกล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นคือ
ก็เป็นผู้ชายมีเนื้อมีหนังนิดนึง
ใช่แล้วก็หนูมองคือตรงกับคนที่หนูบอกว่าเขาน่าจะอยู่ชั้น3หรือชั้น4อะไรอย่างเงี้ย เออ ถ้าตรงนะ
ตรงไหม
ตรงค่ะ
ตรงกับใคร
น้องชายคนที่สอง
ตรงกับคนที่สอง
คนที่สองของเมย์ใช่ค่ะ
ลักษณะเป็นแบบนี้
เป็นน้องเขาชอบเล่นจะมีเครื่องออกกำลังกายอยู่จะเล่นกล้าม
อุ้ย
เล่นกล้ามแล้วก็ขาวแล้วก็สูงไม่
ถ้า หนูเข้าใจแล้วว่าทำไมถึง panic เพราะมันต้องมีวิญญาณทำแน่นอน อันนี้หนูสันนิษฐานในมุมของหนูเองเพราะว่าคือภาพของผู้ชายที่หนูเห็นนะ
เดี๋ยวนะ อ่าฮะ อ่าอ่า
ผู้ชายขาวผิวขาวคนนั้นน่ะเป็นทรงประมาณนี้
อ่าอ่า
แล้วจะมีผู้ชายผิวสองสีคนนึงที่เขาทะเลาะกันอยู่
อืม
ก็จะมีอีกทรงหนึ่งที่มันเห็นอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วคือหนูก็มองว่า ทำไมผู้ชาย น้องคนที่สองอะถึงได้แพนิค
อืม
ก็เลยคิดว่าอาจจะ
อาจจะอยู่นะ
ซ้ำ หมายถึงว่ารูปพรรณสันฐานอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะคล้ายๆกับหนึ่งในสองคนนี้
ลอย อืม
ตัวเอาเรียกวิญญาณขาวก่อนแล้วกันนะ
อ่าฮะ
วิญญาณขาวกับวิญญาณดำเนี่ยเขาทะเลาะกันนึกออกไหมคะ
อ่าอ่า
แล้วปรากฏว่า
รูปร่างน้อง
รูปร่างคนนี้จะไปเหมือนกับวิญญาณขาวแต่คนที่ทำน้องกับ
อ่า
ไม่ใช่วิญญาณขาวไงเพราะวิญญาณขาวเขาจะไม่ทำอยู่แล้วนึกออกปะ
อ่า โอเคผมน่าจะพอเข้าใจเดี๋ยวเรายังไม่ได้คิดว่ามันเป็นเรื่องแบบนี้นะ
ใช่ใช่แค่สันนิษฐานเฉยๆค่ะ
ขอสำรวจต่อแล้วกัน
ได้ค่ะ
นี่ก่อนผมจะขึ้นบ้านนะพอดีว่า เจอยันหน้าประตูแล้วเลยมาถามคุณพ่อว่าอันนี้คือยันเราเห็นตั้งแต่ตอนซื้อบ้านแล้วเหรอพ่อ
ครับ ครับ ตอนที่เรามาเซ้งมาอยู่
ครับ
เขามาลักษณะนี้แล้ว
อ๋อเป็นยันแบบนี้ตั้งแต่แรกพ่อคิดว่าเป็นยันอะไร
ผมไม่รู้นะนี่ว่าเขาขูดเขียนเฉย
ลักษณะนะคุณจะเห็นนะฮะว่า นี่คือลักษณะหัวนะผมไม่อยากเขียนตามนะแล้วก็ลงมาด้านนี้
มีแขนมีตัว
มีแขน มีขาก็คือเหมือน หุ่นต่างตัวอย่างนี้แล้วกันถ้าสมมุติในภาษา
ใช่
ของทางคนจีนนะ
แต่ประเด็นมันคือมีการลบแล้วมันไม่ออกนะพี่เจ
แล้วก็มีการทำอักขระอะไรบางอย่างด้วยนะฮะ
ผู้หญิงว่ะ ผู้หญิงว่ะ
ผู้หญิง คนที่ คุณอ๊อฟเห็น หรือคนที่อาจารย์เต้เห็น
พี่เต้น่าจะเป็นพี่เต้เห็นแต่ว่าหนูก็มองว่าจริงๆเขาอาจจะเป็นคนเดียวกันหรือเปล่าเพราะหนูไม่เห็นหน้าตาเขาไงหนูแค่นึกได้ว่าเขาแก่แค่นั้นเองอะ โอ้
ผมสั้นผมยาวตอนนี้ที่เห็น
ผมยาวค่ะ
ผมยาวนะ ใส่ชุดสีดำ
ชุดสีเข้มอะไม่รู้ว่าน้ำเงินหรือดำ
อันนี้คือเห็นเป็นขาวดำถูกไหม
เห็นเป็นสีเลยแต่ว่าเขาอยู่ในมุมนั้น
เลย ไหนนี่เหรอ
มุมไม่มุม
นู่น สวัสดีครับ
ร้องไห้ใหญ่เลย
ร้องไห้อยู่
ยืนร้องไห้อยู่
โอ้
ร้องไห้ทำไมอะครับ เสียใจอะไรครับ เกิดอะไรขึ้น พอจะเล่าได้ไหมฮะ
เขาพูดนะแต่ว่า
เป็นเสียง อย่างเงี้ยเหรอ
เออใช่นึกออกว่า
ฟูมฟาย
ประมาณว่า ทำกับกูได้อะไรประมาณเนี้ย
ทำแบบ
เออเออเอออะไรประมาณนั้นใช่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 พี่
อย่างงี้ปะ ผมทำเหมือนไปไหม
น่ากลัวเกินไปอันนี้ที่เกินจริงไปหน่อยนึง
นี่เขาร้องให้ใครทำใครเป็นคนทำ
ใกล้เคียง
ใช้ใช้คือใครวะ
ใช้คำว่าใช้
เออ
ชื่อเหรอ ใช้นี่คือชื่อ
หนูจั บเสียงได้แค่ว่าใช้แล้วก็อีกอันหนึ่งอะไม่รู้จับไม่ได้จริงมันเป็นแบบ <coughs> อย่างเงี้ย
ใช่ใช้หรือเปล่า
คือใช้อะมันชัดไง
ชัด
อืม
อ่าฮะตอนนี้เขาอยู่ไหนครับ
อยู่มุมเลยค่ะ
ถ้าผม
ที่ดูบอกพี่เจว่ามันเป็นสองสันนิษฐานของหนูอะคือเรื่องแรกคือเหมือนทำของใส่กันสองคนอะ
ครับ หมายถึงว่า
สิ่งที่เขาให้ภาพหนูมาหมายถึงว่าวิญญาณสามดวงนั้นอะที่เขาทะเลาะกันอยู่อะ
อ๋อ
สองคน
นั่นย้อนไป
ทำของใส่กันเหมือนย้อนไปย้อนมาอะไรอย่างเงี้ย แล้วคนที่ซวยคือคนกลางคือผู้หญิง อันนี้ในความคิดแรกนะคะกับความคิดที่สองคือไม่ใช่หรอกมันไม่ใช่การทำของหรอกมันคือการทำซึ่งหน้านี่แหละคือการคนกับคนนี่แหละอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยเดี๋ยวนะ มีผู้ชายสองคน
ใช่
ทะเลาะกัน
ใช่
มีผู้หญิงหนึ่งคน
ใช่ เออ
นี่เลยไม่เกี่ยวไง
เออใช่ เออหรือเปล่า
ที่ผมมโนเห็นเองอะเมื่อกี้เนี่ย น่าจะซ้ำกับพี่ชาย
อ่า
คนที่สอง
คนที่สอง
ใช่
แล้วก็น้องมิกใช่ไหมเมื่อกี้นี้
ใช่ค่ะน้องมิก
คือผู้หญิงหน
อ่าประมาณนั้น
ู ปล่อยผมสิ
ก็ยาวแหละเนี่ย
จานเต้นี่ไง
ใช่ว่าชัด
นี่ไงครึ่งหลังไง
คุณกำลังจะบอกว่าสามสิ่งที่เรากำลังเห็นอยู่เขากำลังใช้ตัวแทนของ
แต่โชคดีที่มันไม่สำเร็จเพราะอะไรรู้ไหมเพราะคนที่สามมันดันไม่ใช่
มนุษย์จริงๆนะ เดี๋ยวเราว่ากันตอนนี้ยังไม่เจอคนที่สามนะ
อืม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 
ผมเจอคนที่หนึ่ง คุณออฟกับอาจารย์เต้เจอผู้หญิงคนนี้ไปแล้วส่วนคนที่สามที่คุณออฟบอกว่า
ผู้ชายผิวสองสี
ผู้ชายผิวสองสี น้องชายผิวกี่สี
สีขาว
ค่ะ
ขาว เดี๋ยว ให้คุณเจอคนที่สามก่อน
มันยังไม่ complete ไง
ผมขอดูหน้าก่อนว่าหน้าเป็นไงแล้วผมก็ยังไม่เห็นน้องชายนะ
เออ
ค่ะ
ผมเห็นแค่รูปคนโตนะ
ค่ะ
เดี๋ยวไปต่อคราวนี้ชั้นข้างบนเนี่ยคือ3
แล้ว
4ที่บอกว่ามีการแบ่งห้องกันแล้วด้วย แล้วเหตุเกิดเคยเกิดการทะเลาะกันระหว่างผู้ชาย2คนข้างบนเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นเราให้เช่าเมื่อปีไหน
น่าจะย้อนไป10 ปี10
เป็น10 ปี
เป็น 10 ปีได้แล้วค่ะ
เคยเกิดเหตุทะเลาะกันมาแล้วนะ
ใช่ใช่
ณสถานที่แห่งนี้นะ
ใช่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นไปชั้น3ชั้น4ตอนนี้ล้าง
ค่ะ
โอเค